ในช่วง On the Green สัปดาห์นี้ครับผมพาทุกท่านมาอยู่กันที่สถาบัน Golfing Ground Performance Center ครับสาขาบางกอกกอล์ฟคลับครับและอยู่กับผมครับโปรคิว หลายๆคนนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของการพัตนะครับนอกจากในเรื่องของวิธีการ stroke ท่ายืนแล้วเนี่ยสิ่งที่นะครับมักจะเป็นปัญหายอดนิยมเลยนั่นก็คือการเล็งนะครับการเล็งนี้หมายความว่าในขณะที่คุณจดพัตเตอร์เนี่ยครับตั้งลายไม่ว่าพัตเตอร์คุณจะมีเส้นเล็งหรือเป็นเส้นจุดหรือเป็นขอบไม้อย่างเดียวไม่มีเส้นไม่มีจุดเลยนะครับก็มักจะเป็นปัญหาอยู่ดีนะครับว่าโปรครับผมตั้งไม่ตรงลูกไม่ตรงต้องทำยังไงดีนะครับหลายๆครั้งเนี่ยครับในเรื่องของการเล็งหน้าพัตเตอร์ไปยังเป้าหมายเนี่ยครับ มันจะแก้ได้โดยการนะครับเช่นตั้งลายลูกกอล์ฟนะครับเอาลายลูกกอล์ฟเนี่ยที่คุณตั้งเนี่ยไปหาเป้าหมายที่คุณต้องการให้ลูกเดินทางไปให้หน้าไม้เล็ง หลังจากนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคือก็เอาหน้าพัตเตอร์เนี่ยครับเอาเส้นของพัตเตอร์เนี่ย เชื่อมกับลูกกอล์ฟต่อนะให้เป็นเหมือนเส้นเดียวกันนะครับในขณะที่คุณยืนจด setup มองจาก top view นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยใช้วิธีนี้เนี่ยมักจะแก้ไขในเรื่องของการเล็งหน้าไม้ให้ตรงกับเป้าหมายได้แต่ก็ยังมีนักกอล์ฟครับหลายๆคนนะครับที่ยังมีปัญหาต่อเนื่องนั่นก็คือ ตั้งลูกแล้วแล้วเวลาเส้นเล็งเนี่ยคนพัตเห็นตรงแต่ผู้ร่วมก๊วนหรือแคดดี้มีคนทักว่านายตั้งไม่ตรงกับเส้นลูกกอล์ฟเลยนะครับหน้าพัตเตอร์ไม่ตรง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับการที่เราเห็นภาพนะครับที่ไม่ตรงเนี่ยมันเกิดได้หลายปัจจัยอาทิเช่นตำแหน่งของสายตา eye line ไม่ตรงเหนือลูกนะครับหรือ ตำแหน่งของสายตานะครับหัวศีรษะเอียง ก็มีความเป็นไปได้นะครับตำแหน่งบอลอยู่ซ้ายเกินไปทำให้เห็นภาพด้านหลังทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับผมและอีกอันนึงครับถ้าเกิดลองทำ3วิธีนี้แล้วนะครับแล้วยังพบว่าเนี่ยเป็นคนที่ตั้งหน้าพัตเตอร์ไม่ตรงกับลูกกอล์ฟไม่ตรงเป้าหมายด้วยเนี่ยผมมีวิธีดังต่อไปนี้ครับ วิธีที่1ครับผมยืน setup ในท่ากอล์ฟปกตินะครับพยายามตั้งลายลูกกอล์ฟทุกครั้งนะครับให้ไปยังเป้าหมายที่คุณต้องการให้บอลจะไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยยืนจด setup ในท่าปกติมีข้อแม้ว่านะครับผมอาจจะต้องให้รู้สึกว่า หงายหน้าพัตเตอร์นะครับอาจจะต้องยอมหงายหน้าพัตเตอร์ก่อนก็คือถอยตำแหน่งมือไปทางขวาแบบนี้ เพื่อให้เห็นหน้าพัตเตอร์นะครับสังเกตหน้าพัตเตอร์ว่าบริเวณปลายไม้ตรงกลางของไม้และด้านในของไม้เนี่ยเห็นปริมาณเท่าๆกันหรือเปล่านะครับถ้าแน่นอนครับถ้าคุณมีความลักษณะเล็งไปซ้ายเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะมองไม่เห็น นะครับด้านใดด้านหนึ่งมันจะถูกบังไปนะครับหรือถ้าพัตเปิดเนี่ยเห็นไหมครับด้านในไม้ก็จะไม่เห็นจะเห็นด้านปลายไม้แทนนะครับเพราะจะหงายมากขึ้นอันนี้ก็แน่นอนเล็งไม่ตรงนะครับเราจะทำในลักษณะนี้ก่อนโดยมีข้อแม้นะครับตั้งลายลูกกอล์ฟ ตั้งเส้น ของพัตเตอร์ให้เชื่อมกันก่อนโดยที่หงายหน้าไม้แบบนี้นะครับและ2ครับพอเซตลักษณะนี้เห็นหน้าไม้เท่ากันแล้วค่อยโฟกัสที่เส้นหน้าพัตเตอร์ และพื้นผิวบนหน้าพัตเตอร์ ให้เห็นปริมาณเท่าเดิม โดยที่เส้นบนพัตเตอร์กับลูกกอล์ฟยังเชื่อมอยู่หากัน คว่ำกลับมาครับ เป็นลักษณะท่าพัตจดปกติแบบนี้ นะครับ การที่เราเริ่มต้นโดยการเห็นหน้าพัตเตอร์แบบนี้เนี่ยเป็นการการันตีเบื้องต้นได้อย่างหนึ่งว่า หน้าไม้กับ square นะครับ ถ้าเห็นด้านใดด้านหนึ่งเยอะนะครับ เช่นเห็นปลายไม้เยอะแสดงว่าหน้าไม้เปิด เห็นด้านในแสดงว่าปิดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นโดยลักษณะนี้ก่อนนะครับ โดยที่เส้นเล็งของพัตเตอร์ยังจะต้องเชื่อมกับลูกกอล์ฟอยู่เสมอ ลองทำกันดูครับว่าหลังจากทำวิธีนี้แล้วเนี่ยคุณมีการพัตที่เล็งตรงมากยิ่งขึ้นหรือไม่ และเพื่อนร่วมก๊วนเนี่ยมีการทักท้วงต่อหรือไม่ ลองทำกันดูครับ